ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่บุรีรัมย์2 ปีแล้วที่ไม่ได้กลับบ้านแม่นบ่
แม่นครับ2 ปีแล้วพี่น้อง
ตั้งแต่จากบ้านบุรีรัมย์ไปเฮ็ดงานอยู่ไสก็
สมุทรปราการครับ
ไปทำงานอยู่สมุทรปราการนะครับ นอนอยู่ในแคมป์ก่อสร้างนะครับทำงานตากแดดหาเงินจนไม่มีเวลากลับบ้านนะครับ บ้านหลังนี้ก็คือเป็นบ้านที่น้องออโต้เกิดอยู่ตรงนี้
แม่นครับอยู่นี่
แต่เหลือตัวนี้ก็มีแต่แค่ยายเนาะ แม่น้องออโต้ ท่านก็ไปมีครอบครัวใหม่ที่ นครสวรรค์เนาะอันนั้นก็เป็นเรื่องผู้ใหญ่ ส่วนพ่อก็อยู่หนองกี่ห่างจากตรงนี้ไหมบ้านพ่อ
ประมาณ7-90 โลได้ครับ
โอ้เกือบ90 โลนะครับ คือตรงนี้ก็คือมีแค่ยายเนาะ ยายจะจำได้ไหมยายยังไม่รู้นะครับ ไม่ได้โทรบอกไม่ได้อะไรบอกนะครับ มาแบบเซอร์ไพรส์เลยนะครับ ยายจะรู้ไหมว่าหลานคนนี้นะครับ เจ้าของผลงานสีโคตรบอง มันเป็นฝันแม่นบอย เป็นศิลปินแล้วนะครับ ยอดวิวตัวนี้6 ล้านเนาะรวมกันเนาะ
ครับ
6 ล้านวิวนะครับ1 เดือน 6 ล้านวิว พี่น้องไปเบิ่งใหญ่ครอบครัวชีวิตการเป็นอยู่ของน้องออโต้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวนะ โอ้เด็กกาย อันนี้เด็กผู้ใด
น้าสาวครับน้า
นาบ่
น้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาแล้ว ยายเนี่ยครับ ยายอยู่บ้านบ่ครับ โอ้ เพิ่นอยู่ในนี้บ่ครับ ยายครับ เดี๋ยว โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
โอ้
ตัวเราบ่มาเนาะ
ตัวบ่มาเนาะ บอกกับบ่ซื้อไผเลยเนาะกับตัวเอาเลยเนาะ
ตัวกับตัวคนแก่
เออ จักปีแล้วนี่บ่กลับบ้านนี่
กลับทุกปีอยู่จ้า
โอ้แต่ว่านานๆกลับทีนึงเนาะ นะครับ
มา
อันนี้ซื้อบ้านว่าอย่างนี้ครับยาย
บ้านโคกด่านจ้า
บ้านอย่างก็
บ้านโคกด่านจ้า
โกกด่านบ่
โคกด่าน
โคกด่าน
จ้า
ตำบล
ตำบลหนองตาดอำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์
หนองตาด ครับผมเอานี่ รายการนะครับ
ก็บ่มากกับตัวเขาเขาก็กินก่อน
เอาดิกับข้าวเพิ่นกินปลาเลยเพิ่นเอาทิ่มเลยเนาะ <laughs> บ่ยากครับ อุ้ยใกล้หลายครับเดี๋ยวนี้
อยู่ไหนกินข้าวแล้ว
แม่กินแล้วกินแต่เที่ยง บ่กินตรงเวลาบ่ได้
นะครับ ต้นฮักอ่ะ รู้สึกยังไงที่ต้นฮักอยู่เบื้องหลังในความสำเร็จของน้องในการเขียนเพลงทั้งสองเพลงนี้ จากเด็กธรรมดาคนหนึ่ง ให้ขึ้นมาเป็นศิลปิน
ก็
ดีมากเลยนะครับ
ดีใจ ยัง ดีใจที่ได้เห็นน้องออโต้เป็นศิลปิน แล้วก็มี คนฮักคนแพงมี FC หลาย
เหมื
ที่ซอยผลักดัน เหมือนแบบเหมือนเป็นบันไดให้น้องก้าวไปอีกขั้นหนึ่ง
อนให้ชีวิตใหม่ นะครับ
ดีใจครับ
ก็ยังถือว่าก้าวมาระดับหนึ่ง
แม่นครับ
จะประสบผลสำเร็จก็ยังดูต่อไป
ครับแม่น
ถือว่า ยกระดับขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้ว
ใช่ ถือว่าเร็วมาก
นะครับผม อ่ะกี่ปีแล้ว ต้นฮักไม่ได้กลับบ้านเนี่ย
ไม่มีบ้าน
เอ้ามึงไม่มีบ้านอยู่
ไม่มีบ้าน
เออ นะครับ
อันนักร้องมีบ้านอยู่นะ แต่ว่าอาจารย์แต่งเพลงไม่มีบ้านอยู่
ไม่มีบ้าน
ครับโอ้
อันนี้มันน่า
มีอะไรให้คุณยายไหมนี่
นี่
โอ้นะครับ ด้วยน้ำพักน้ำแรง
มาฝากเนี่ย
สาธุจะดีมีแฮงเด้อลูกเด้อ ให้ ตั้งจิตตั้งใจให้สมตัวมุ่งมาดปรารถนาตัวฝันมาโดนแล้วให้ฟังผู้ใหญ่เพิ่นสั่งสอน เข้าใจยัง ถ้าตัวฟังคนใหญ่แล้วตัวสิได้ดีเด้อลูกให้เชื่อให้ฟังหัวหน้าเพิ่น ผู้ใดคนเป่าหูจั่งใดตัวก็อย่าไปเชื่อเพิ่น เข้าใจยังยืนหยัดต่อไป จ้ะ สาธุพระคุ้มครอง
ด้วย น้ำพักน้ำแรง
จ้า
ด้วยน้ำเสียง
จ้าสา
นะครับจะได้เงินมาเนาะคุณยายเนาะ ต้นฮักก็ช่วงหนึ่งก็แบบนี้แหละครับกำลังจะพุ่งเลยเนาะ แต่ก็ติดผู้หญิงผู้หญิงลงเลยครับยาย ปอบดำนะ
ผู้หญิง เห็นได้ลูกก็อย่าเห็นได้ลูก
ครับยังเป็นอย่างยังบ่มีผู้แซ่ผู้สาวครับเพิ่นยังนั่นอยู่
จ้า
กำลังตั้งใจทำงานหาเงินอยู่
แม่บอกว่าให้ตั้งใจทำงานเพื่ออนาคตของเจ้าของเพื่อความฝันของตัวเองตัวก็ฝันมานานแล้วให้ตัวคิดเอาแค่นี้ล่ะแม่ก็อายุปูนนี้จะ สิเข้า70ไปแล้ว ก็ให้ตัวคิดเอาแค่นี้ก็พอ บ่หวังเลี้ยงแม่ยายก็ให้เลี้ยงตนเองให้ตลอดแค่นั้น
ครับ เอาลองนับดูนะอาจไม่มากไม่มายแต่มันเป็นเงินของหลานชายคนนี้
จ้า
เด็กน้อยแค่อายุ19ปี
จ้า
นะครับ หาเงินให้ยายอนาคตต่อไปถ้าเพลงมันปังเนี่ยอาจจะสร้างบ้านสร้างนู่นนี่นั่นเนาะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จ้า ก็สาธุ
เอา
เขาไปไหนป่ะ
มาฝากกัน
ดูเป้
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ให้เขาไปใส่ อีนั่นเนี่ยปากเราบ่
เนี่ยก็ลงบ้านเก็บต้นท่านในเฟซเลย
นะครับก็นี่คือบ้านน้องออโต้
อุ้ยขอโทษหลายๆเด้อสนับไปมาคัดจังหวะ
นะครับผม ก็
เก้า
การเป็นอยู่ก็ถือว่าอบอุ่นนะครับครอบครัวก็ถือว่าอบอุ่น มียายก็ไม่ขาดอะไรเนาะ อบอุ่นนะครับ
พ่อยายก็ขาดพ่อบ้าน
ถือว่าเลี้ยงหลานดีมากเลยนะครับ นิสัยดีมากครับน้องออโต้ อยู่กับประธานก็ช่วยงานช่วยการนะครับ ทำทุกอย่างนะครับ นอกจากจะร้องเพลงแล้วก็ทุกอย่างเลยในค่ายนะครับ ช่วยกัน อ่ะ จะให้น้องออโต้ร้องเพลงของตัวเองนี่ ให้คุณยายฟังสักเพลงนะครับ เอาเพลงหยัง เอาร้องเลยก็ได้
บอกอ้ายแน่ว่าแค่ฝันไป มันเป็นฝันร้ายแค่ไหนคืนนี้ ชีวิตจริงเฮายังฮักกันดี แม่นบ่ โอ้ แค่ฝันไปก็ไห้จนใจสั่น มันทรมานปานนี้บ่อกหัก ฟ้าวตื่นเถาะแม่ บ่ซั้นเจ็บคัก โอ้ ความฮักมันเกือบฆ่าคนได้ คันสิตายก็ให้มันตายในความฝัน สิจบเท่านั้นเจ้ายังเฮ็ดหัวใจ อ้ายคิดไปเอง หรือว่าอ้ายฝันไป ลุกให้อ้ายตื่น จากฝันร้ายได้บ่
นะครับ EP นี้ก็ประมาณนี้นะครับ พานักร้องในค่ายนะครับ น้องออโต้กลับมาเยี่ยมบ้านนะครับ เดี๋ยวเราจะอัปเดตอีกนะครับ ว่าจะปล่อยเพลงอะไรต่อไปของน้องออโต้นะครับ ใครสนใจที่จะจ้างน้องงานคอนเสิร์ต งานอีเวนต์ งานต่างๆนะครับ เพื่อจะให้น้องออโต้ได้ไปขับร้องนะครับ ได้ขายเสียงของเจ้าของนะครับ ผ่านบทเพลงซึ้งๆนะครับ ก็ทักข้อความของประธานฮ่างนะครับ หรือติดต่อเข้ามาเบอร์โทรนี้ก็ได้นะครับผม
ทั้งที่ใจดวงนี้ มีใจรักมั่นคง เธอตัดรักได้ลง พี่คงไร้วาสนา ร้องให้ตายแค่ไหน